สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พี่หนิงก็พาทุกคนมาเที่ยวดูสถานที่ชนบทของชาวอเมริกานะคะทุกคน ก็จะเป็น หมู่บ้านที่แบบว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเนาะเขาก็จะมีแบบ อยู่ข้างๆริมถนนแบบนี้ทุกคนเหมือนเป็นบ้านชนบทเนาะแล้วเขาเป็นฟาร์ม จะมีพวกฟาร์ม ม้าฟาร์มวัวอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เขาก็จะปลูกข้าวโพดปลูกผักนะคะทุกคนเหมือนบ้านเราเลยมีทั้งข้าวโพดมีทั้งข้าวฟ่างเนาะ เขาก็จะทำเป็นการเกษตรเนาะเหมือนบ้านเราไม่แตกต่างเท่าไหร่ดูหมู่บ้านคนก็จะห่างนิดนึงนะคะทุกคน ก็จะเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งกว้างนะคะก็ห่างจากตัวเมืองก็ ประมาณหนึ่งเนาะทุกคนเนาะแล้วห่างจากบ้านพี่หนิงอะประมาณพี่หนิงวิ่งมาเนี่ยประมาณ45นาทีเนาะ ถึงมาถึง ก็พี่หนิงก็อยากให้ทุกคนเห็นเนาะว่าเอ๊ะหมู่บ้านอเมริกานี่ไม่ใช่มีแต่ในมีตึกหรือมีอะไรเหมือนในกรุงเทพเนาะ ก็เป็นเหมือนบ้านเรานี่ก็เป็นผักนะคะทุกคนแต่พี่หนิงไม่แน่ใจว่าผักอะไร เขาจะปลูกผัก พี่หนิงวิ่งไปอีกหน่อยนึงมันก็จะเข้าไปในตัวเมืองของที่นี่เนาะแต่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆนะทุกคนเป็นเมืองไม่ใหญ่ก็จะเป็นร้านค้า พวกอาหารพวกร้านอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล็กๆของเขต ที่นี่เนาะของเมืองนี้เนาะทุกคนเนาะเนี่ยก็จะมีต้นไม้ช่วงนี้ก็ต้นไม้เขียวชอุ่มเนาะทุกคนเนี่ยนี่ก็เป็นผักนะถ้าพี่หนิงจำไม่ผิด น่าจะเป็น แดริสหรือเปล่า ที่ลูกแดงๆอ่ะ พี่หนิงไม่แน่ใจเนี่ยงามมากสวนของเขานะทุกคนหน้าเนี้ยผักเอยข้าวโพดเอยของเขาจะงามนะทุกคน งามกว่าบ้านเราอีกนะเพราะฝนเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตกแค่แป๊บๆก็หยุดเงี้ยแต่เขาจะรดน้ำทุกคนเขาจะทำ ใช้น้ำรดแบบสม่ำเสมอเลยที่นี่เนาะผักเขาถึงได้งามเนาะ เนี่ยไปที่โล่งกว้างมากนี่คือ ชนบทอเมริกานะคะทุกคน มีรถเครื่องด้วย <laughs> แต่ถนนเขารู้สึกสะอาดนะทุกคนถึงเขาจะเป็นชนบทแต่ก็รอบๆข้างทางของเขาก็สะอาดเนาะ รอบๆถนนข้างๆถนนเงี้ยสะอาดหูสะอาดตา อุ้ยบ้านหลังนี้สวยนะอยู่ห่างตัวเมืองแต่สวยดูดีทุกคนสวยมาก พี่หนิงก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่งพี่หนิงก็จะวิ่งเข้าไปในตลาดเนาะก็จะไปหาอะไรกิน เพราะว่าวันเนี้ยพี่หนิงมาทำงานมาช่วยสามีพี่หนิงทำงาน ก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพข้างทางให้ทุกคนดู อันนี้คือข้าวสาลีนะทุกคนเนี่ย ข้าวสาลีเขาเก็บเกี่ยวไปแล้ว เก็บเกี่ยวไปแล้ว ตรงนี้คือทุ่งข้าวสาลีเนาะ คือเกษตรกรของบ้านเขาก็มีเหมือนบ้านเรานะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุ่งข้าวสาลี เป็นพวกผักกะหล่ำ ต้นหอม หัวหอมอะไรอย่างเงี้ย เขาทำนะทุกคน กะหล่ำของเขานี่งามมาก ข้าวโพด ข้าวฟ่างก็มี เก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ย ก็จะมีแต่ภูเขาโล่งๆแบบนี้เลยทุกคน มันก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะมองเห็นต้นไม้เป็นสีเขียวบ้างเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อน แล้วหน้าร้อนเนี่ยก็จะมีฝนตกบ้าง มาเป็นบางอาทิตย์ก็ตก 2 วัน อาทิตย์ละ 2 วัน 3 วันก็มีเนาะ ตก นะ ทุกคนเห็นไหม มองไป โล่งกว้าง หมู่บ้านคนก็จะห่างๆทุกคน ทีนี้ก็จะข้ามทางรถไฟแล้วเนาะ ก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านด้วยนะ ที่นี่ นี่ถนนรางรถไฟ โล่งสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียว ตรงนี้ก็จะเป็น เห็นไหมทุกคน ข้าวโพดของเขางามมาก อันนี้คือไร่ข้าวโพดนะ ที่พี่หนิงเห็นตามข้างทางเนาะ เนี่ยไร่ข้าวโพดของเขาดูสิ งามงาม กว้างโล่งกว้าง กว้างมาก ป่าข้าวโพดเขา <laughs> ไม่แตกต่างกับเมืองไทยอย่างที่พี่หนิงบอกเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเมืองกันเนาะทุกคนเนาะ สุดลูกหูลูกตาจริงๆ <laughs> ดูทุกคน กว้างมาก เนี่ยทุกคน นี่ออกจากป่าข้าวโพดมาก็จะหมู่บ้านเล็กๆเนาะ ก็เขาก็จะมีบ้านปลูกข้างๆถนนไปแบบเนี้ยทุกคน นี่คือชนบทของที่นี่เนาะ แต่ก็ร่มรื่นดีนะทุกคน นี่เป็นป่าช้าของอเมริกาทุกคน เขาก็จะมีหลุมฝังศพอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีป้ายชื่อติดอยู่ที่หลุมฝังศพนะทุกคน แต่ไม่น่ากลัวนะ ป่าช้าที่นี่ เขาจะอยู่ตามนี้แหละ ไปที่ไหนก็จะเห็นตามข้างทางเยอะเนาะ ไม่น่ากลัว เนี่ย ก็จะมีบ้านคนปะหล่อมปะแหลมอยู่ไปเรื่อยๆนะทุกคน จนถึงในเมืองเนาะ ในเมืองที่เนี่ย ในตลาด ตลาดเขาก็ไม่ใหญ่นะทุกคน เนี่ยบ้านเขาก็จะหลังเล็กๆ แล้วก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มของใครของมัน เขาก็จะล้อมรั้วนะทุกคน แล้วพื้นที่เขาจะกว้างเนาะ พื้นที่รอบบ้านเขาจะกว้าง เพราะว่าบ้านเขาหลังเล็ก แล้วเขาก็จะทำเป็นฟาร์มม้า ฟาร์มวัวอย่างเงี้ย เขาไม่ได้เป็นหมู่บ้านอย่างบ้านพี่หนิง บ้านพี่หนิงจะเป็นหมู่บ้านใหญ่มาก มีพันสองพันเรือน หลังคาเรือนเนาะทุกคน แต่อันนี้เขาอยู่เป็นตามข้างถนนเรื่อยๆไป ก็จะมีบ้านมองเห็นบ้านคนแบบเนี้ยทุกคน ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านชนบทเหมือนบ้านเราอะเนาะ มีปลูกไปตามข้างทางที่ใครที่มันแบบเนี้ยทุกคน ไม่ได้ไปซื้อบ้านในที่จัดสรรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะอยู่แบบนี้เลย ชนบทเลย ในตลาดเขา ตลาดที่นี่ก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะทุกคน ก็จะมีร้านอาหารเล็กๆเนาะ ร้านค้าร้านอาหารเล็กๆ ไม่ใหญ่ไม่มีตึกสูงเหมือนในเดนเวอร์นะ เดนเวอร์ที่ใกล้ๆที่พี่หนิงไปในตัวเมืองเดนเวอร์เลยจะมีตึกสูงมีอะไรเหมือนในกรุงเทพเลยนะทุกคน แต่ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนตลาดบ้านเรา ตลาดใกล้ๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย จะมีบ้านคนหลังเล็กๆ ก็ใกล้จะถึงตลาดแล้วแหละทุกคน พี่หนิงจะมาหาอะไรกินเนาะ เพราะว่าใกล้จะเที่ยงแล้ว ก็หิวกับสามีทำงานมาเนาะ ก็หิวก็แวะหาอะไรกินก่อนแล้วก็จะกลับบ้านเนาะ เนี่ยจ้ะ บ้านค่อนข้างจะไม่ติดกันนะทุกคน ห่างๆ นี่ก็ถือว่าโอเคนะ หลังเล็กแต่ก็สวย แต่ก็ดีอย่างหนึ่งทุกคน หลังเล็ก อยู่ที่อเมริกาอยู่บ้านหลังเล็กๆอ่ะ เสียภาษีถูกนะทุกคน ดูบ้านหลังนี้สวยมาก หลังเล็กแต่สวยนะ เนี่ยพี่หนิงชอบแบบเนี้ย ไม่ต้องใหญ่มาก อยู่ที่เนี่ย ถ้าอยู่บ้านหลังใหญ่ทุกคนเสียค่าภาษีแพงมาก แพง เสียดาย เสียดายเงินมาก <laughs> เงินเสียภาษีแพง นี่ก็จะเริ่มเข้ามาถึงในตัวเมืองแล้วเนาะทุกคน เริ่มจะถึงในตัวเมืองแล้ว ก็ไปถึงพี่หนิงก็จะหาอะไรกิน คาดว่าน่าจะ สามีน่าจะพากินพิซซ่าแหละวันเนี้ย คือง่ายสุดแหละ <laughs> เนี่ยร้านค้าของเขาก็จะประมาณเนี้ย ก็จะไม่ใหญ่นะทุกคน เป็นร้านค้าเล็กๆ เป็นเมืองเล็กๆ เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยเข้ามาในตลาดแล้ว ในสองข้างทางก็เป็นร้านอาหารเนาะ ก็เลือกกินได้ว่าเราจะกินอะไร ก็มีอาหารทุกรูปแบบเหมือนกันทุกคนถึงจะเล็ก แต่ก็มีร้านอาหารหลายแบบให้เลือกกินเหมือนกันเนาะ เนี่ย ไม่มีตึกนะทุกคน ก็จะเป็นร้านเล็กๆเนาะ <laughs> พี่หนิงชอบแบบนี้แหละ ใจพี่หนิงเนาะ ไอ้ที่ว่าเป็นตึกสูงๆ เข้าไปกินอาหารอะไรอย่างนั้นน่ะ แออัดอย่างนั้นพี่หนิงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ชอบแบบนี้มากกว่า แต่ให้แบบว่ามีทุกอย่างขายก็พอ <laughs> นี่คือร้านค้า จะมีไปเรื่อยๆตามข้างทางนะทุกคน แล้วรถบ้านเขาอะไม่ติดนะทุกคนดูสิ ในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีรถเลยนะ <laughs> ไม่แออัด ไม่แออัดเหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเรานี่ แต่ถ้าเป็นเขตชนบทเนาะทุกคนเนาะ ก็ไม่น่าจะแออัดหรอก เนี่ยนี่คือเขตชนบทไงก็จะรถไม่เยอะ แต่ถ้าไปในตัวเมืองใหญ่จริงๆก็รถติดเหมือนกัน ช่วงนี้มองไปไหนก็เขียวเห็นไหมต้นไม้ <laughs> แต่พอหน้าหิมะตกนะทุกคน ใบไม้ตรงเนี้ยไม่มีเลย ไม่มีให้เห็นหรอกสีเขียวๆแบบเนี้ยมีแต่สีน้ำตาลเนาะ มองไปตรงไหนก็ไม่สบายหูสบายตา นี่เป็นสวนสาธารณะของที่นี่ทุกคน ร่มรื่นมาก สวนสาธารณะที่นี่พี่หนิงเคยมาตอนช่วงหิมะตกเนาะเคยมาก็เคยไปเดินเล่นครั้งหนึ่งไม่บ่อยเนาะ สวยร่มรื่น ผู้คนเขาก็มาออกกำลังกายกันเออด้านในมีเหมือนจะเป็นตลาดเลยอะเหมือนตลาดนัดเลยอะเฮ้ยไม่ได้เข้าไปดูเนาะไม่มีเวลาเข้าไปดู <laughs> โอ้ยร่มรื่น เนี่ยจ้ะ หิวมากๆเลยพี่หนิงช่วงตอนนี้หิวมากขอบอก <laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้พี่หนิงก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะจ๊ะพี่หนิงพาชมชนบทอเมริกานะคะทุกคนหมู่บ้านชนบทอเมริกาเมืองเล็กๆของอเมริกานะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะไงก็คลิปหน้าไว้มาเจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคนคลิปนี้รู้สึกจะพาดูยาวแล้วเนาะ <laughs> ทุกคนก็จะเบื่อได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ตอนนี้พี่หนิงก็มาถึงร้านพิซซ่าแล้วเนาะทุกคน ก็จะลาไปกันเท่านี้นะทุกคนพี่หนิงลาไปเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย